ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะไปเก็บสมุนไพรที่ภูลังกานะครับแต่บังเอิญแวะมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนพามาดูสมุนไพรตัวหนึ่งที่เคยถ่ายไปแล้วเมื่อเกือบสองปีแล้วนะครับแต่วันนี้เรากลับมาอีกมาดูเขาออกดอกออกผลสวยงามมากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับสมุนไพรของเราวันนี้ก็คือต้นหนุมานนั่งแท่นนะครับแต่เวลาเราจะมาจับมาเล่นนะครับหรือว่ามาเก็บต้องระมัดระวังยางเขาดีๆนะคุณผู้ชมนะอย่าให้เข้าปากอย่าให้เข้าตาเด็ดขาดเพราะว่ายางเขาค่อนข้างมีพิษแรงแรงมากๆเลยนะครับระมัดระวังดีๆแต่มาปลูกประดับแบบนี้ก็สวยคุณผู้ชมส่วนใหญ่จะนิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับแต่ถ้าใครปลูกไว้ก็อยากรู้สรรพคุณวันนี้เดี๋ยว JinAomsin ก็จะมาบอกนะครับว่าสรรพคุณเขามีอะไรบ้างแล้วก็พิษของเขามันส่งผลต่อระบบใดของร่างกายนะครับเพราะว่ายางของเขาอาจทำให้เสียชีวิตได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้ไม่ถูกวิธีหรือว่ายางเข้าตาก็อาจทำให้ตาบอดได้มาดูกันเลยนะครับหนุมานนั่งแท่นนะครับสรรพคุณของเขาหัวเง่าใช้กินเป็นยาบำรุงกำลังสำหรับผู้ที่ใช้กำลังแบบหามทำงานหนักนะครับเนี่ยหัวเง่าตัวนี้เลย นะครับสามารถเอาไปเป็นยาได้เง่าของเขามีสรรพคุณเป็นยาฟอกโลหิตพื้นบ้านล้านนานะครับจะใช้ยางทารักษาแผลมีดบาดแผลถลอกและใช้ห้ามเลือดนะครับส่วนวิธีใช้ก็ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดเสียก่อนแล้วก็ซับด้วยสำลีให้แห้งแล้วใช้มือเด็ดบริเวณก้านใบนะครับนี่บริเวณก้านใบตรงนี้ใช้น้ำยางที่เริ่มไหลออกมานะครับให้ใช้นิ้วมือรองยางหยดลงมาแล้วนำไปป้ายบริเวณแผลวันละ สองถึงสาม ครั้งแผลก็จะเริ่มแห้งตกสะเก็ดภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับน้ำยางก็มีสรรพคุณเป็นยาสมานแผลอย่างดีเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ในตำรับและในตำรับพื้นบ้านนะครับจะใช้น้ำยางจากต้นหนุมานนั่งแท่นนะครับเอามาทารักษาฝีได้คนที่เป็นฝีตัวนี้มันจะรัดฝีทำให้หัวฝีไม่อักเสบนะครับแล้วก็หัวเง่าของเขาเอามาโขลกให้ละเอียดเป็นยาพอกตามข้อมือข้อเท้า นวดแก้อาการเคล็ดขัดยอกได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนข้อมูลทางเภสัชนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปทางที่เป็นพิษของเขานะคุณผู้ชมนะ พิษของเขาจะมีความเหมือนกับพิษของสบู่ดำนะครับ แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดหนุมานนั่งแท่นจะใช้ปิโตรเลียมอีเทอร์มีฤทธิ์ต้านเชื้อราได้เป็นอย่างดีนะครับ และส่วนที่เป็นพิษมากๆก็คือเมล็ดและยางนะครับคุณผู้ชม จะมีสารที่ออกฤทธิ์เกี่ยวกับเกิดอาการแพ้อาการระคายเคือง บวมแดงแสบร้อน ส่วนเมล็ดถ้ารับประทานเข้าไปก็จะเกิดอาการปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียหายใจเร็ว อาการเต้นของหัวใจผิดปกติกล้ามเนื้อชักกระตุกนะครับ แล้วก็ทำให้ความดันโลหิตต่ำจะคล้ายๆกันกับเม็ดละหุ่งเลยจำได้ไหมครับ เคยผ่านไปแล้วเม็ดละหุ่งนะ มีอันตรายมากๆ ถ้าเข้าตาอาจทำให้ตาอักเสบตาบอดได้ชั่วคราว แต่ถ้าได้รับปริมาณมากอาจทำให้ตาบอดถาวรได้นะครับ อันนี้ให้ระมัดระวังดีๆนะ เวลาเราเด็ด แล้วก็เมล็ดของเขาหรือผลของเขาตัวนี้นะครับ ห้ามกินเด็ดขาดเลย เพราะว่าอาจทำให้เสียชีวิตได้นะครับ ส่วนวิธีแก้พิษนะครับ ให้ล้างน้ำยางออกจากผิวหนัง โดยใช้สบู่ หรือใช้ยาสเตียรอยด์ทา ถ้ารับประทานเข้าไปให้เอาส่วนที่ไม่ถูกดูดซึมออกจากร่างกาย ก็คือวิธีใช้ก็คือกินถ่านกำมะถันนั่นแหละคุณผู้ชม ถ่านที่เรากินแก้ท้องเสียในเซเว่นนะครับ หรือว่ารักษาตามอาการ อีกอย่างหนึ่งก็คือรีบทำให้อาเจียนนะครับ ให้อ้วกออกมาทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากดูดสารพิษออกมาให้กินผงถ่านเข้าไปนะครับ ส่วนประโยชน์ก็ส่วนใหญ่จะใช้เป็นยารักษาแผลนะครับคุณผู้ชม มีการเอามารักษาแผล เพราะว่าแผลจะหายเร็วดีกว่าการใช้ยาเนกซันหรือยาปฏิชีวนะนะครับ ตัวนี้ในสมัยก่อนนิยมเอามาเป็นยาช่วยให้รักษาแผลให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผลจากอุบัติเหตุต่างๆ หรือว่ามีดบาดต่างๆ ใช้ได้หมดเลย ส่วนด้านความเชื่อนะครับ สมัยก่อนมีการนำใช้ในทางคงกระพันชาตรีด้วยการนำหัวว่านมาแกะเป็นรูปพญาวานรนะครับ คล้ายๆพญาวานรเสกด้วยคาถาพุทธคุณ อมไว้หรือพกติดตัวจะทำให้ศัตรูแพ้พ่ายนะครับ หรือนำมาแกะเป็นรูปพญานาคราชเสกด้วยเมตตา สามถึงเจ็ด จบก็เมื่อเจรจากับผู้ใด แต่เราอยากให้เขารักให้เขาใคร่นะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จทุกประการเลยอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมเนาะ ส่วนใหญ่ก็นิยมปลูกเป็นไม้ประดับไม้มงคลไว้ติดบ้านนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับหนุมานนั่งแท่นใครปลูกไว้นะครับถือว่าปลูกเป็นไม้ประดับปลูกเป็นไม้มงคลก็ได้ถ้าสมัยก่อนก็จะนิยมเอาไปใช้เป็นยารักษาแผลนะครับแผลจากมีดบาดแผลจากอุบัติเหตุต่างๆเอาไปใช้ได้หมดเลยแต่เวลาเก็บก็ให้ระมัดระวังนะครับยางของเขามีพิษร้ายแรงพิษอันตรายมากๆก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับกับหนุมานนั่งแท่นสวยๆครับสวัสดีครับ